ตอนไหนอะไรเงี้ย
เวลาเราจับไขควงเนี่ยไขควงตัวนี้เป็นไขควงทอร์กนะ
อ่า
ถ้าเราจับอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็เราใช้หลักการหมุนอย่างนี้ไง
อ่า
เวลาเราหมุนแน่นแล้วเนี่ยเราก็ต้องแบบไม่ต้องกำมันแน่นไง
อ๋อ
ก็ให้มันหลวมๆเงี้ยก็คือมันโอเค อันนี้ถ้าใครซื้อไม่ใช้นะเพราะว่าเรา
ยี่ห้ออะไรเนี่ย
ยี่ห้อ devon
มันคืออะไร
ไขควงสำหรับใช้งาน สามารถมีคีมตัดตรงนี้ได้ แล้วก็หมุนไปหมุนซ้ายหมุนขวา แล้วก็สามารถวัด
หมุนซ้ายหมุนขวาเพื่ออะไร
เอาไขเข้าไขออก
อ๋อ
ไขเข้าไขออกขอโทษทีแล้วก็วัดไฟได้
อืม
วัดไฟรั่วไฟลีกได้แล้วก็เป็นคีมตัดได้เล็กน้อย อันนี้อย่างที่บอกก็คือถ้าเราแบบ จับมันแน่นเลยอย่างนี้นะ มันจะทำให้ ไอ้พวกพลาสติกที่เรายึดอ่ะมันจะทำให้เกลียวเสียหายถ้าเราจับหลวมๆเนี่ยพอมันแน่นปุ๊บมันก็จะบิดคืนเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะ ถ้า
หมายถึงว่าจับด้านให้หลวมใช่ไหม
เราต้องจับด้ามให้หลวมก็คือเราไม่อยากให้ขันแบบแน่นเกินอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้คือแน่นแล้วพอแล้ว คือถ้าเราไม่มั่นใจเราก็คือใช้ไอ้นี่สามารถใช้มือขันได้ไง
ทำแมนนวลได้อีกหน่อยนึง
ได้อีกก็คือเป็นการดูว่าที่ไม่อยากให้ใช้ไขควงแบตเตอรี่ตอนไขเข้าเพราะกลัวทำให้เกลียวพลาสติกมันเสีย อันนี้เหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะลองขันให้ดู อันนี้ อาจจะเกลียวไม่ดี พอแล้ว